สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Brandalynn Channel นะคะ วันนี้เราอยู่กับเกม Call of Duty Modern Warfare สอง นะคะ part สามแล้วนะทุกคน มาติดตามกันต่อเลยนะ อันนี้เหมือนเราได้รับบทบาทเป็นโจเซฟอลันนะคะ อยู่ที่ International Airport
С нами Бог.
อยู่ที่สนามบิน
Remember, no Russian.
เหมือนเราแฝงตัวเข้ามาในกลุ่มผู้ร้ายนะคะ แล้วประเด็นคือที่สงสัยคือเอาปืนมาทำไมก่อนที่สนามบิน มันมีแต่ประชาชนโอ้ ไม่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 มันผิด โอ้ย ไปยิงเขาทำเหี้ยอะไรเขาทำอะไรให้มึงหรอ อีพวกเหี้ย เอิญขอไม่ยิงนะไม่อยากยิงประชาชนน่ะ เขาไม่มีทางสู้เราอยู่แล้วอ่ะ โอ้ แต่ทุกคนมองว่ามันคือเกมนะคะ อย่าคิดมากนะ มันคือความบันเทิงนะคะ แต่ต่อให้เป็นแค่เกมมันก็ไม่อยากยิงอะรู้สึกแย่ โหดร้ายเกินไป เฮ้ย แย่จัง เนี่ยโหดูดิ พยายามหนีตายกันเต็มที่เลยอะ เออไม่อยากให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับใครนะคะ มันโหดร้ายมากอะ กลายเป็นโศกนาฏกรรมเฉย นอนนิ่งๆ จะขยับทำไม แกล้งตาย แกล้งตาย อยากรอดต้องแกล้งตาย โอ้ โหดร้ายมากอ่ะ โอ้แล้วดูคนนี้ที่เขาถือตุ๊กตาหมีด้วยอ่ะ เขาเอามาให้ลูกเขาหรือเปล่า <laughs> โหดร้าย เออจะยิงต่อสู้ต่อเมื่อมันเป็นศัตรูที่เขาถือปืนเหมือนกันนะคะ แต่เอิญกำลังงงว่าปืนที่เอิญถืออยู่เนี่ยมันคือปืนอะไร ทุกคนว่ามันคือปืนอะไร กระสุนเยอะๆแบบนี้เอิญว่านั่นไงปืนร้อยนัด จริงด้วย มันก็ดีนะคะ แต่ข้อเสียของมันก็คือมันจะ reload ช้านิดนึง แล้วเอิญน่ะติดนิสัย reload บ่อย โอ้ย สงสาร มันผู้ก่อการร้ายจริงๆอ่ะ แล้วแบบ ใส่กันบินขึ้น delay หมดเลย โอ้ เออว่ะแปลกว่ะทำไมมันขึ้น delay หมดเลยวะ delay ก็คือเหมือนว่า ขึ้นเครื่องช้ากว่าปกตินะคะ เฮ้ย มาต้องจริงจังละ
They're right on. Check your weapons and ammo.
ตัด ความรู้สึกพวกนั้นออกไป โอเค เราต้องยิงกับตำรวจนะ คะ น่าจะมากัน
I've waited a long time for this.
เยอะเลย
Haven't we all?
ฉันรอเหตุการณ์นี้มันนานมาก เหตุการณ์อะไรทำเรื่องชั่วอย่างนี้เหรอ ไอ้พวกเหี้ย เดี๋ยวเหอะ เดี๋ยวเหอะ
This way, let's go.
อ่ะอันนี้อันนี้อันนี้ต้องจริงจังละ แต่ตรงนี้ไม่น่ามีอะไรนะคะ ตำรวจน่าจะยังมาไม่ถึงข้างในนี้นะ เคลียร์ เคลียร์
For Zakhaev.
ตำรวจน่าจะมาข้างหน้านะคะ ควันเต็มเลย จริงด้วย โอ้ มาอย่างเยอะ มาอย่างเยอะ ระเบิดไปกิน บีบเข้าไป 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 อย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละ ไม่ต้องให้ตำรวจมา โอ้โหโอ้โหโอ้เนี่ย ข้อเสียของปืนลอยนัดทุกคน มันเติมกระสุนช้ามาก ตายก่อนแล้วไหม ต้องเปลี่ยนปืนอะจริงๆนะ ไม่งั้นเอิญไม่รอด แต่เขาคงมีเหตุผลแหละที่ให้เอิญเล่น ให้เอิญใช้ก็แบบปืนลอยนัดอะไรเงี้ย อัดเข้าไป อัดเข้าไป เขาว่ามีด้วย เติมกระสุนอยู่ <laughs> มีอะไรไหม ไม่มีนะ โอเค เนี่ยตำรวจมานะคะ เราต้องพยายาม โอ้โห อ๋อ ข้างบน ข้างบน อู้ ระเบิด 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 มีข้างบนด้วย มีข้างบนด้วย ไม่ต้องมา ไม่ต้องมา จัดการข้างบน ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ โอเค แล้วเราค่อยจัดการข้างล่าง ว่าข้างบนเขาได้เปรียบกว่าเรา แต่ขอเติมกระสุนแป๊บ อยากเปลี่ยนปืนค่ะ อู้หู โห ใครมันยิงฉันวะ ข้างบนแน่ๆเลย ระเบิดอีกแล้ว อ้าว เออ นึกว่าหลบหลบหลบพ้นแล้ว ไม่เป็นไรนะคะ มันมีตายกันได้บ้าง เอิญว่าเอิญต้อง ยิงข้างบนให้ตายก่อนเลย เอาอีกแล้ว ระเบิดอีกแล้ว ไป นี่ไงข้างบนยังเหลืออยู่ ขอเติมกระสุนแป๊บ เติมกระสุนแป๊บ เฮ้ย นี่ก็ขยันส่งระเบิดมาหากูจริงๆ เปลี่ยนกระสุนแป๊บนึง มันเปลี่ยน โอ๊ย จะโยนอะไรมานักหนาวะ ข้างบนตายแล้วนะ โอเค โอเค ยังเหลืออยู่ ยังเหลือคน มัน ไม่ขยับเลย เติมกระสุนแป๊บ เติมกระสุนแป๊บ เราต้องเข้าไปใกล้ขึ้นเรื่อยๆนะคะ มันมีศัตรูอยู่ตรงนั้นน่ะ จริงๆนะ ใช่ปะ หรือตายแล้ว ตายแล้ว โอเค เพื่อนเพื่อนเพื่อน เติมกระสุนแป๊บนึง จะใช้ จะเรียกคำว่าเพื่อนมันก็ดู ไม่ใช่อ่ะ ไม่ใช่เพื่อนฉันนะ เพื่อนฉันไม่ทำอย่างนี้ โอเค ตายหมดนะคะ นั่นไงหน่วยสวัสดอีกกลุ่มหนึ่ง
Thirty seconds. Go.
โอเค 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 ลุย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  ลุย
This way. Let's go.
อ้าวนำนำนำไปทางไหน โอเค นำเลย นำเลย เดี๋ยวเรารอยิงให้ อืม มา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 
Hallway clear.
ฮอลเวย์เคลียร์แล้วนะคะ
Hold your fire.
เขาบอกห้ามยิงนะ
Ну, шевелитесь, get in!
โอเค
We've sent a strong message with this attack, Makarov.
ไปด้วย ไปด้วย ไปด้วยดิ
That was no message.
อ้าว เฮ้ย เฮ้ย
The Americans thought he could deceive us.
เฮ้ย เดี๋ยวนะ หรือ มันจับได้ว่าเราเป็นไส้ศึกอะแต่ แบบ
When they find that body, all of Russia will cry for war.
โห อลัน โห งี้อลันตายเลยนะเนี่ย โถเอ้ย อย่างที่เขาบอกค่ะค่ะ คือคนที่เป็นไส้ศึกนี่แบบอันตรายมากอะ ถ้าโดนจับได้คือน่าจะตายสถานเดียวเลยอะ โอ้สงสารอลันจังเลยอะ โอเคค่ะ ถ้าใครชอบยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เดี๋ยวเอิญจะได้มาเล่นให้ดูอีกรอบนะ
The Russians ain't gonna let this massacre go unanswered.
โอเคสวัสดีค่ะ
It's gonna get bloody.